เป็นฐานโดยใช้กระดาษหุ้มในลักษณะเดียวกันขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้นนำขวดน้ำและอาหารกระป๋องมาเป็นตัวประคองและนำไฟแช็กของบังคับมาต่อข้างบนพร้อมกับมีดและวางเหรียญไว้ข้างบนวิธีการไหนจะต่อได้สูงที่สุดมาลุ้นกันครับ ภารกิจที่สองสร้างหอคอยเหรียญให้สูงที่สุดผู้เข้าแข่งขันจะต้องต่อเหรียญสิบบาท หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปให้สูงที่สุดใช้วิธีการใดก็ได้แต่ต้องใส่เหรียญห้าบาทหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์และยี่สิบห้าสตางค์อย่างละยี่สิบห้าเหรียญและอุปกรณ์ที่เลือกมาไว้ในหอคอยให้หมด มีเวลาสี่สิบนาทีทีมที่ต่อเหรียญได้ความสูงน้อยที่สุดตกรอบ เรายังมีอุปกรณ์กลางให้อัจฉริยะเลือกใช้เพิ่มเติมได้แก่กล่องที่หนึ่งไฟฉาย กล่องที่สองคีมอเนกประสงค์ กล่องที่สามเครื่องอุปโภค กล่องที่สี่คัตเตอร์ กล่องที่ห้าสกอตเทป กล่องที่หกยางวงและคลิปลวด กล่องที่เจ็ดถุงพลาสติก กล่องที่แปดเชือก
ภารกิจที่สองถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
ระวัง
ภารกิจที่สองเริ่มแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกันครับว่าแผนที่ทั้งสามคู่วางไว้นั้นจะสำเร็จหรือไม่ มาดูคู่นี้ก่อนครับนักออกแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์กับนักศึกษาทุนอัจฉริยะ
พี่งั้นเรา เอาแค่พันแค่รอบมะไม่ต้องโอบข้าง
หมายความว่าอะไร
ฐานเอ้ย คือเสี่ยงเลยอะวางต่ออย่างเดียวอะแต่ต่อแบบว่าให้มั่นคงแล้วคือแบบไม่ต้องเทปพรึบงี้แล้วอะเพราะว่าเทปไม่พอหรอกแล้วก็เอาไว้โอบงี้เฉยๆมัดเงี้ย
เพราะว่า เสี่ยงนะ มั่นใจ
มีปัญหาแล้วครับคู่นี้สกอตเทปที่วางแผนไว้ว่าจะใช้ดูท่าจะไม่
แค่แถวเดียว
จะเสี่ยง
พอนะครับ
มาลองทำฐานอย่างเดียวแล้วกันนะ
ลองเสี่ยงเลยนะครับถ้าไม่พอจะทำไงครับเนี่ย
อยากให้มันสนิทมากที่สุด
ต้องคิดเผื่อกันหน่อยแล้วครับ
อ่ะพี่เลื่อนมือจากตรงนั้นได้แล้วล่ะ
ใจเย็นๆ
โอเค
ไม่พี่ไม่อยากให้มันเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยมันจะหลุดทั้งหมดไงเลื่อนไม่ได้เลยมือเลื่อนไม่ได้เลยแมนทัดอยู่ไหนอะคะ
โอเค ไม้บรรทัด
แม่คู่นี้
หนีบวะ
ทำท่าจะคลุกคลักไปหมดเลยครับ
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
จะสำเร็จตามแผนไหมครับเนี่ย
ไม่จะจะมัดด้านเดียวจริงๆเหรอ
อืม อืม
แล้วนี่คะ
เดี๋ยวก็เอาด้านเนี้ยไว้ข้างนอกแล้วก็อิงกัน
เฮ้ยไม่อยู่
สองด้านพอนะ
ต้องต้องมั่นคงต้องมั่นคงทีเดียว
โอเคอ่ะสองด้าน แล้วจะกลิ้ง
จริงๆไม่ใช่สองด้านด้วยซ้ำนี่ไปเยอะยัง พี่ว่าพอ
ชีวิตต้องมีการเสี่ยงจะได้มีรสชาตินะ
โอเคโอเคตามใจ
<laughs>
งั้นยังไม่ตั้งนะเก็บขอบเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะ
อ่ะ ตอนนอนไว้ก่อน
แต่ยังไงก็ต้องทำฐานให้แข็งแรงก่อนนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาตอนจบก็ได้
ก่อนที่บ้านไม่เคยเล่นเหรียญอย่างนี้ซะด้วย มีแต่ลูกแก้วให้เล่นเด้
มาดูคู่ต่อมาครับคู่ของวิศวกรหนุ่มกับแชมป์ดูหนังมาราธอน
อ่ะ
มาดูการวางโครงสร้างของวิศวกรครับว่าจะไปได้ดีขนาดไหน
เชือกกับลวดช่วยทำอะไรได้ไหมครับ
เริ่มจากการเอากระดาษมาพันเป็นบล็อกใส่เหรียญครับ
ใช้ขึงได้แน่
ตะเกียบอะ
ๆตะเกียบก็เหมือนกันน่ะ ใช้ดามได้มันมีพวก อ่ะลองดูลอง
ภารกิจนี้ดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่การที่จะต้องต่อเหรียญ
นายนายคิดอะไรได้ทำเลย
ก๊อป
ให้สูงที่สุดโดยไม่รู้ว่าจะต้องสูงแค่ไหนถึงจะชนะจะต้องใช้จินตนาการและการวางแผนเพื่อให้มันเป็นไปได้นะครับ
ครับแล้วก็ทำมาตรงนี้สัก มัดไป สองข้างประกบมัดข้างหน้า
ซึ่งก็ต้องแข่งกับความพอใจของตัวเองด้วย
เฮ้ย งั้นเราม้วนในม้วนนี่ไปก่อนวะเพราะนั้นเหรียญบังคับเดี๋ยวเราม้วนเหรียญห้าก่อนนะ
โอเคครับ
ครับเพราะเหรียญบังคับต้องใช้อยู่แล้ว
อะไรข้างบนมันเล็กกว่าข้างล่าง
คู่นี้ยอดนักขายอาวุโสกับวิสัญญีแพทย์ เริ่มโดยการนำเอาเหรียญบังคับและเหรียญสิบมาพันสกอตเทปไว้ก่อนนะครับเพื่อจะสร้างเป็นฐาน
พอไหวไหม
ได้ เอาเอามากลิ้งดูสิกลิ้งกลิ้ง
ฮะ กิ้งยังไง
กลิ้งเอาเออกลิ้งเอามือใช้มือกลิ้งเอา
นี่เหรอคะ
กล้ากล้ากลิ้งอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคพี่
ให้มันเข้าที่ กลิ้งเอา กลิ้งให้มันแน่นนะ
เทคนิคนี้ไม่เคยรู้เลยอะ
เอออย่างนั้นเหรอ
<laughs> ค่ะ
เป็นการกลิ้งเพื่อให้สกอตเทปติดแน่นและทั่วขึ้นนะครับ เริ่มใช้กระดาษทำเป็นแกนขึ้นไปครับอย่าลืมนะครับว่าภารกิจนี้มีเงื่อนไขบังคับอยู่ก็คือจะต้องใช้เหรียญห้าบาทหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์และก็ยี่สิบห้าสตางค์อย่างละยี่สิบห้าเหรียญและต้องใช้อุปกรณ์ที่เลือกมาด้วยนะครับซึ่งคู่นี้ได้ตั๋วจำนำและลูกเต๋านะครับ
โอเค ก็เดี๋ยวตั้งใช่ไหมฮะ ค่อยๆจับแล้วก็พันข้าง
อ่ะโอเค
แบบจึ๊บแล้วก็จึ๊บ
พี่ตั้งอันนี้เลยนะ
อ่ะโอเค
คู่นี้เริ่มตั้งเป็นแท่งเหรียญเพื่อใช้เป็นฐานวางเหรียญขึ้นไปข้างบนนะครับ
ลองดู
ฐานจะต้องทำให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าฐานไม่ดีอาจจะทำให้ภารกิจนี้ล้มเหลวเมื่อไหร่ก็ได้
อีกสองอัน รีบเลย
โอ้ใช้หนังกระติกดีกว่าว่ะ หรือว่า
อ่ะลองอ่ะลองดูห่างๆ ไปทีละห่วงลองดู
จะต่อสูงได้กว่านี้ได้เหรอวะ
ฮะก็เดี๋ยวไม้ไม้นั้นโอบเนี้ย ไม้ตะเกียบอย่างเดียวโอบปรึบปรึบไปเลย อ่ะเอาเหอะ
เริ่มใช้ดินน้ำมันครับเป็นของเลือกที่บังคับไว้ให้ต่อร่วมกับเหรียญ
เหลืออีกพอเหลือ
จะเกิดประโยชน์มากแค่ไหนครับดินน้ำมัน
สิบนาทีเขาขานปุ๊บเราเริ่มเรียงเหรียญเล็กนะ
โอเค
เพื่อจะใช้เหรียญเล็กให้หมดเพื่อจะได้
แบบว่าจะได้มือว่างหน่อย
ที่คิดไว้ไม่ใช่อย่างนี้นะ อืม เป็นมาอย่างนี้ได้ยังไง ครับแสดงว่าเรามีการวางแผน
แม่คู่นี้ เริ่มได้ฐานแล้วครับแต่ดูเหมือนจะผิดแผนไปเยอะเหมือนกันนะครับยังไงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดี เริ่มนำเหรียญมาต่อจากฐานโดยใช้ตะเกียบเป็นโครงยึดครับ เอากระดาษมาพันด้วยครับแม่ดูดีทีเดียวสำหรับวิธีการนี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับต้องระวังนะครับเพราะว่ายิ่งสูงก็ยิ่งมีโอกาสล้มได้ง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เหรอ
ดังนั้นต้องรู้จักความพอดีด้วยนะครับ เริ่มเสียบตะเกียบไม่ลงแล้วครับถึงกับต้องเอามาผ่าครึ่งเลยทีเดียว แล้วไปเสียบเป็นโครงขึ้นไปอีกครับ
ซึ่งมันร่วงอะทำไงให้หยุด
ตอนนี้เวลาผ่านไปก็ใกล้จะเช้าแล้วครับคุณผู้ชม คู่นี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับแต่ว่าจะต่อเพิ่มอีกครับ
กระดาษ ไหมกระดาษตกขึ้นมา
เดี๋ยวลองดูซิเดี๋ยว
เกิดเดี๋ยว เกิดใช้ประโยชน์
แม่ยอดนักขายไม่ได้ใช้กระดาษตัวเองนะครับเพราะจะเก็บไว้อ่านในภารกิจหน้าขณะที่คุณหมอก็ฉีกไว้ใช้เลยครับก็ถือเป็นความรอบคอบของยอดนักขายนะครับเพราะถ้าฉีกมาแล้วไม่สามารถเอาคืนได้ เริ่มนำเหรียญบังคับมาต่อไว้ข้างบนแล้วนะครับ
อันนี้เหรียญห้า
หมดไหม
คู่นี้ต่อฐานได้มั่นคงตามแผนที่วางไว้ครับยิ่งทำให้ต่อขึ้นไปได้อย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวต่อ
โอ้ย
ตัวบังคับ
นะคะแล้วก็เอาลูกเต๋าไว้บน
จะต่อด้วยตั๋วจำนำครับแม่
เอาอีกแผ่น
โฉนดหนึ่งล้านของยอดนักขายมาทำได้แค่เป็นกระดาษอีกหนึ่งแผ่นเท่านั้นสำหรับคู่นี้ครับ
ใส่เข้าไป เออใส่ได้นี่ไง
เดี๋ยวโอเค
แล้วก็ใส่ลูกเต๋าลงไปไว้ข้างในดูเหมือนจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
อันนั้นอยู่ข้างบนไง
โอเค
นะ โอเคไหม
ค่ะ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะครับทีมนี้โอ้โห
ครับ ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ทีมงานมาวัดความสูงคุณนะครับ นี่นะครับถึงยอดสูงสุดเลยนะครับ
เสร็จไปแล้วครับคู่แรกต้องมาลุ้นกันนะครับว่าผลของคู่นี้จะออกมาได้สูงที่สุดหรือไม่
เนี่ย
คู่นี้ก็เริ่มต่อของบังคับแล้วครับโดยเป็นดินน้ำมันกับไม้บรรทัด
โอเคแตะตูดด้วยค่ะ
น่า
ซึ่งก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งคู่เลยนะครับโดยดินน้ำมันก็นำมาใช้เป็นตัวช่วยยึดส่วนไม้บรรทัดก็มาช่วยเพิ่มความสูงนะครับ
กล้าป่ะล่ะ เอียงมากเลยเอียงมากเลย
ข้างล่างเนาะ
อ้าวหล่นแล้วครับแม่ต้องต่อขึ้นมาใหม่แล้วครับ
ไม่เป็นไร เอาแค่นั้นก็ได้โอ๊ยแต่ไม่ได้เนอะมันเหรียญ เหรียญบังคับใช่ไหมเอาเถอะพี่เอาชั่วคราว
เราวัดเลยนะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นถึงเวลาจะใกล้หมดเต็มทีแต่ถ้าสมาธิหลุดนี่ก็ยากที่จะกลับมาได้นะครับ ยิ่งรีบยิ่งเสียนะครับใจเย็นครับนักศึกษาทุนอัจฉริยะ
นี่นะ
อืมอืมเอาเลย
ต้องใช้ความใจเย็นของนักออกแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ช่วยประคองแล้วครับตอนนี้
เบาๆนะพี่จับไว้ก่อนนะ
จะรอดเหรอ
เอาหน้า
ต่อเหรียญบังคับจากฐานที่เหลืออยู่เลยครับแล้วก็ต้องต่อด้วยไม้บรรทัด
แน่นก็ได้
คู่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับมีการผูกเชือกเพื่อขึงด้วยครับแม่
ทับไว้เนี่ยน้ำหนักพอไง
ยอดเยี่ยมจริงๆ
อ๋อโอเคโอเค
เอา
ครับ
ถึงแม้จะผิดแผนไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าต่อได้สูงเลยทีเดียว
ดูไงปล่อย
เดี๋ยวเรามีเสียบเข้าไปไง
อ่างั้นเสียบเลย
จะเริ่มต่อของบังคับแล้วครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ท้ายอย่างนี้ได้
จะเป็นใหญ่ใจต้องกล้าเนี่ย
โอเคผ่าน เอาให้อยู่ให้อยู่
ครับ
ไม่รู้อ่ะ
พอใจอะ
ต่อก็ได้นะต่อได้ไม่ต่อได้จริงๆต่อนี้ได้ต่อนี้ได้
ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้วไม่ต่อ ตั้งเหรียญให้ได้ไหม
แม่ความสูงอีกนิดก็ต้องเอานะครับเพราะความสูงที่เข้ารอบอาจจะเฉือนกันเป็นหน่วยมิลลิเมตรเลยก็ได้
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เอานะ
ถือว่ารอบคอบมากครับแชมป์ดูหนัง
ไปยัง
เสริมด้านข้างนะ
มาราธอน ทำได้ดีทีเดียวครับสำหรับคู่นี้
มันอยู่แล้ว
เอาละครับเรียบร้อยมาดูกันนะครับว่าส่วนสูงจะเท่าไหร่นะครับเชิญเจ้าหน้าที่ครับ
ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะสูงกว่าคู่แรกหรือไม่แต่ถ้าสูงเท่ากันนี่ก็จะตัดสินจากเวลาที่ทำได้นะครับ
เชือก
เหลือคู่สุดท้ายก็ต้องเร่งหน่อยครับ
เทปหมดละ ละเดี๋ยวแก้มดึงสายเอง
อืม ขออีกอันได้ไหม
เอาอะไร
เฮ้ยพอละพอละวัดเลย
วัดค่ะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ต้องวัดแล้วนะครับ
วัดครับ
เอาละครับเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมสีม่วงโอ้โหแม่
กรุณารีบนิดนึง
มีหลากหลายขั้นตอนมากครับทีมงานครับ
กรุณารีบนิดนึง
มาวัดกันเลยนะครับว่าได้ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ถึงแม้จะดูคดเคี้ยวไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับต้องมาดูกันแล้วครับว่าคู่ไหนจะสามารถเข้าสู่ภารกิจต่อไปได้
เอาละครับและนี่คือผลของภารกิจที่สองนะครับผู้ที่สามารถผ่านเข้ารอบไปสู่ภารกิจต่อไปนะครับ ทีมแรกนะครับได้แก่สี สี สีส้มครับ
เฮ้
แหมยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นสีแรกนะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบไปนะครับ
ด้วยการวางแผนมาดีและทำได้ตามแผนทำให้คู่นี้ไม่พบกับอุปสรรคใดๆ
อันนี้เหรียญห้า
จนสามารถต่อขึ้นไปได้สูงถึง เก้าสิบแปด เซนติเมตรเข้ารอบเป็นคู่แรก
และผู้ที่สามารถผ่านเข้ารอบนะครับไปสู่ภารกิจต่อไปเป็นทีมสุดท้ายนะครับหนึ่งทีมเท่านั้นตรงนี้ ได้แก่สี สีเขียวครับ
คู่นี้แม้ตอนทำจะผิดแผนไปหน่อยแต่ด้วยการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีและการทำฐานที่มั่นคง
ทับไว้เนี่ยน้ำหนักมันพอไง
ทำให้คู่นี้ทำไปได้ เก้าสิบ เซนติเมตรเข้ารอบเป็นคู่ต่อมา
หนึ่งทีมที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับไม่สามารถผ่านเข้าไปสู่ภารกิจต่อไปได้นะครับตกรอบในภารกิจนี้นะครับเป็นคุณดานุและคุณพระรินดานะครับ พวกคุณทั้งคู่ทำดีแล้วนะครับแต่ยังดีไม่พอสำหรับอัจฉริยะข้ามคืน
อย่าลืมเลี้ยงนะคะ <laughs> ที่หนึ่งอย่าลืมเลี้ยงนะคะ
เชิญเลยครับ
ด้วยปัญหาของสกอตเทปที่มีมาไม่พอตามแผนแต่ยังพยายามใช้ต่อไปทำให้ฐานที่พันด้วยสกอตเทปไม่แข็งแรงส่งผลให้ล้มหลายครั้งจนเวลาใกล้หมดและต้องพอใจกับความสูงที่ทำไปได้เพียง
จะเสี่ยงไหมจะเสี่ยงไหมว่าพอ
หกสิบสาม เซนติเมตร ช่วงหน้าพบกับภารกิจการไขปริศนาและถอดรหัสลับท่ามกลางความร้อนระอุ รหัสครั้งนี้จะมาในรูปแบบไหนติดตามช่วงหน้า
บัตร Virgin ยี่สิบสี่ เอ็น เค Car Plaza Joy Price ราคาจริงใจจาก Index Flexi บริการแบ่งชำระผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี
เข้าสู่วันใหม่แล้วครับภารกิจของอัจฉริยะยังคงเดินหน้าต่อไป
เอาละครับที่ผ่านมาทุกท่านคงจะใช้เวลาไปกับภารกิจทั้งสองภารกิจมากพอสมควร ครั้งนี้เป็นภารกิจที่สามแต่ว่ากว่าจะไปถึงภารกิจที่สามได้นั้น ทุกท่านจำเป็นต้องถอดรหัส ของเราให้ได้ซะก่อนนะครับ ซึ่งจะถอดออกมาเป็นนามสกุลพระราชทานครับ การถอดได้ก่อนและหลังนั้นมีผลต่อการเข้ารอบต่อไปอย่างมากเพราะฉะนั้นขอให้พยายามให้เต็มที่นะครับขอให้อัจฉริยะทุกท่านโชคดีครับ
ก็ต้องเริ่มไขปริศนากันแล้วครับโออดทนไม่มองอลงยาขวักไขว่อีเอกอีเอก โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยจะไขกันออกไหมครับ
คุณจิฟฟี่ครับ คุณพ่อครูบีครับคุณพ่อครูบีนะครับ
ยอดนักขายใช้โทรศัพท์แล้วครับ
คุณจิฟฟี่ใช่ไหมครับ ขอโทษครับ
อ้าวแต่โทรผิดครับหมดสิทธิ์การใช้โทรศัพท์แล้วนะครับ แต่ละคนก็เริ่มไขปริศนาไปในทางต่างๆคุณผู้ชมจะเล่นตามไปด้วยก็ได้นะครับ
วิ่งหนีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอช้าง
จะเกี่ยวกันไหมครับเนี่ยชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ตอนนี้ทั้งสี่ก็ยังไขปริศนากันไม่ได้นะครับ ถือว่ายากเลยทีเดียวครับสำหรับปริศนาแต่ละสัปดาห์ซึ่งถ้าไขออกมาได้ก็จะพบกับสกุลปริศนาที่อยู่หน้ากล่องถ้าไขไม่ได้ก็จะไม่สามารถไปหากล่องในภารกิจต่อไปได้นะครับ แหมคู่นี้แท็กทีมกันช่วยไขปริศนาเลยครับ จะไขได้หรือไม่
โอเคอันนี้ถือ
คือหน้านี้ มันใช้เหมือนเดิม
ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าภารกิจหน้าใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เหมือนจะได้แล้วนะครับวิศวกรหนุ่มศูนย์หนึ่งเก้าสามโทนวนิกแต่จะใช่หรือเปล่าครับ ขายอะไรได้ครับคุณหมอณเชียงใหม่มีข้อมูลด้วยนะครับ ดูเหมือนจะมั่นใจมากเลยนะครับ
โอเค ศูนย์
ด้านแชมป์ดูหนังมาราธอนก็ขายได้แล้วครับเป็นการแท็กทีมที่เยี่ยมมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวมา
และยอดนักขายก็ขายปริศนาได้เป็นคนสุดท้ายคุณผู้ชมล่ะครับคิดออกหรือยัง
เก้าโอเค
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะใช้ชื่อสกุลที่ไขปริศนาได้ในภารกิจต่อไปแล้ว แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีภารกิจที่สามไขปริศนาให้อ่านตัวหนังสือที่อยู่ในช่องต่อกันไปโดยไม่ต้องสนใจสีก็จะได้ประโยคปริศนาเช่นไม่มองเอวิ่งหนีอีเขี้ยวใหญ่ใจกล้าไอใส่ผ้าคึกคักเอซึ่งจะประกอบไปด้วยคำกำกับพยัญชนะตามหนังสือแบบเรียนกอไก่อนุบาลฉบับประปาช่างไม่มองก็คือนอนเนียนไม่มองวิ่งหนีก็คือชอช้างวิ่งหนีเมื่อรวมกับคำบอกสระและวรรณยุกต์แล้วก็จะได้นามสกุลพระราชทานณเชียงใหม่ จากนั้นต้องไปหากล่องที่มีชื่อสกุลปริศนาของตัวเองภายในจะมีรหัสลับไขเซฟสี่ตัวแต่ถ้าเปิดผิดกล่องจะเจอคำว่าตกรอบ จากนั้นต้องไปที่เซฟในเซฟจะมีคำถามสุดท้ายผู้ที่ตอบได้สองคนแรกเข้ารอบ
และนี่คือภารกิจที่สามนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เริ่มแล้วนะครับสำหรับภารกิจที่สามทุกคนก็ต้องหากล่องสกุลพระราชทานปริศนาของตัวเองนะครับ
กระดาษใช้เลยครับ
แชมป์ดูหนังมาราธอนต้องหาสกุลพระราชทานธนสุนทร วิศวกรหนุ่มได้สกุลพระราชทานโทนวนิก คุณหมอหาสกุลพระราชทานณเชียงใหม่ และยอดนักขายอาวุโสต้องหาสกุลพระราชทานจารุเสถียร เจอหรือยังครับ อ้าวดูเหมือนแชมป์ดูหนังมาราธอนจะเจอแล้วนะครับ เจอแล้วเหมือนกันครับวิศวกรหนุ่มก็ต้องรีบไปถอดรหัสที่เซฟแล้วครับเอาละครับได้มาแล้วครับสามคนรหัสลับสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรกันแน่ กรมกสิกรตอนต้นเดือนแม่รหัสลับสัปดาห์นี้ใครจะถอดได้เป็นคนแรกครับ
ครับจานผมตุ๋ยครับ เอาเลยนะครับ กรมกสิกร ตอนต้นเดือนครับ
ยอดนักขายได้กล่องแล้วนะครับต้องรีบนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทุกคนต่างใช้โทรศัพท์กันแล้วครับ
กรมกสิกรครับ กรม
ยกเว้นยอดนักขายที่ใช้สิทธิ์การโทรไปแล้วในช่วงไขปริศนา
กอไก่รอเรือมอม้ากสิกรแล้วก็ตอนต้นเดือนครับ
กสิกรตอนต้นเดือน
ลักธนาคารนะครับ
ครับผมตอบครับ
อ่า มันมีอะไรไหมครับ
ดูเหมือนแชมป์ดูหนังมาราธอนจะยังไม่ได้คำตอบที่หวังไว้จากปลายสายนะครับ
กรม ครับ กรมกรมทหารนะครับ
อืมว่าไงจ๊ะ
ครับผม
สักตัวก็ได้
ครับ
เอาละครับกรมกสิกรตอนต้นเดือนจะสร้างความเครียดให้กับอัจฉริยะแค่ไหนมาดูกันครับ ยังไม่ได้นะครับคุณหมอ คุณผู้ชมล่ะครับถอดรหัสสัปดาห์นี้ของเราได้หรือยัง เก้าโมงเช้ายี่สิบห้านาทีแล้วนะครับทั้งสี่ก็ยังคงถอดรหัสกรมกสิกรตอนต้นเดือนอยู่ แม่ ถ้าเป็นที่บ้านตอนนี้คงกำลังหลับสบายกันอยู่เลยนะครับแต่นี่ต้องมาเครียดและก็กดดันมากครับสำหรับภารกิจนี้นี่แหละครับบทพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะข้ามคืน
เอาละครับเนื่องจากทุกท่านใช้เวลาไปนานพอสมควรนะครับผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมฟังนะครับ คำนั้นก็คือคำว่า เดือนครับ
เอาละครับตอนนี้ทุกคนได้ข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันก็คือเดือนคุณผู้ชมนะครับนึกถึงอะไร ลองคิดตามดูครับ ดูเหมือนว่ารหัสคราวนี้จะยากมากเลยทีเดียว อ้าววิศวกรหนุ่มเปิดได้แล้วครับแต่ยังต้องหยิบคำถามสุดท้ายที่จะนำไปสู่เงินล้านมาตอบก่อนนะครับ ไปหาข้อมูลในกระเป๋าทันทีครับ
ตุ๋ยตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ย
ยังไม่ได้ครับยอดนักขาย เครียดหนักแล้วครับแชมป์ดูหนังมาราธอนแม่ดูหนังทั้งคืนยังไม่เครียดเท่ากับภารกิจที่ผ่านมาทั้งคืนแน่ๆครับ วิศวกรหนุ่มยังหาคำตอบอยู่ครับที่เหลือก็ต้องรีบเปิดเซฟให้ได้ ไปตอบแล้วครับวิศวกรหนุ่ม
เอาให้มั่นใจก่อนนะครับดร เอาละครับตอนนี้ดรบุญยฤทธิ์กดไฟตอบนะครับทั้งสามท่านหยุดครับ พร้อมนะครับดร
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
นามสกุลปริศนาของดรคือ
โทนะวณิกครับ
คำถามที่ได้คือ
นามสกุลจากปริศนาของท่านได้รับพระราชทานก่อนหรือหลังนามสกุลตุงคมณี กี่ปี
พร้อมจะตอบไหมครับ นะครับ
ตอบเลยนะครับ
พร้อมนะครับ
ได้รับได้รับพระราชทานก่อนสี่ปีครับ
ตอบครับ มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าถูก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญยฤทธิ์จะเข้ารอบเป็นคนแรกนะครับ อีกสามท่านก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายที่เข้ารอบต่อไปนี้นะครับพร้อมนะครับ และนี่คือผลนะครับ คำตอบนี้ ตอบนี้ ถูกต้องครับ และในที่สุดนะครับ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญยฤทธิ์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสุขาภิบาลนะครับ เข้ารอบเพื่อไปชิงหนึ่งล้านบาทกับภารกิจสุดท้ายของอัจฉริยะข้ามคืนครับ เราต้องการอีกหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นพยายามให้เต็มที่เริ่มต่อครับ
อีกสามคนนี้จะมีเพียงคนเดียวนะครับที่จะได้เข้าไปพิชิตเงินล้านจะเป็นใครครับ แม่หนึ่งสองหนึ่งสองปีหนึ่งมีสิบสองเดือนนะครับจะเกี่ยวกันยังไง เดือนกับกรมกสิกรตอนต้นเดือนคุณผู้ชมนะครับถอดรหัสลับสัปดาห์นี้ของเราได้หรือยัง เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด ได้แล้วครับแชมป์ดูหนังมาราธอนรีบทันทีเลยครับ คำถามก็คือ นามสกุลจากปริศนาของท่านได้รับพระราชทานก่อนหรือหลังนามสกุลทูปะเตมีกี่ปี ถ้าแชมป์ดูหนังมาราธอนยังไม่ได้คำตอบทุกคนก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ได้คำตอบหรือยังครับ ดูเหมือนพร้อมที่จะตอบแล้วครับสำหรับแชมป์ดูหนังมาราธอน แต่ดูเหมือนจะลังเลนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วกดไฟตอบนะครับตอนนี้คุณพิสุทธิ์กดไฟตอบนะครับทั้งสองท่านหยุดครับ
แม่ถอดได้พอดีด้วยครับคุณหมอแต่ต้องหยุดก่อนครับ
พร้อมจะไปนั่งรถเบนซ์ หรือยังครับ
ครับผม
นามสกุลปริศนาของคุณคือ
ธนสุนทรครับ
และคำถามที่ได้คือ
นามสกุลจากปริศนาของท่านได้รับพระราชทานก่อนหรือหลังนามสกุลทูปะเตมีกี่ปี
พร้อมจะตอบไหมครับ
พร้อมครับ
ตอบครับ
ได้รับพระราชทานก่อนสองปีครับ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าถูก ภารกิจนี้ก็จบทันทีนะครับคุณพิสุทธิ์เข้ารอบแต่ถ้าผิดนะครับคุณหมอจิรสุดา เปิดเซฟได้แล้วนะครับ ต่อมาคุณเฉลิมโรจน์รออยู่เช่นกันนะครับพร้อมนะครับ และนี่คือผลของการตอบครั้งนี้ของคุณนะครับคำตอบนะครับ แล้วก็ ตอบนะครับ ผลในการตอบครั้งนี้นะครับคำตอบนี้ ตอบนะครับ ถูกต้องครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากนะครับในที่สุดนะครับเป็นคุณพิสุทธิ์แชมป์ดูหนังมาราธอนปีล่าสุดนะครับที่เข้ารอบไปสู่ภารกิจสุดท้ายกับอัจฉริยะข้ามคืนครับ เชิญเลยครับ
ในที่สุดแชมป์ดูหนังมาราธอนก็ใช้ไหวพริบและความอึดในการอดนอนเป็นแรงดันให้ผ่านค่ำคืนของอัจฉริยะข้ามคืนได้
เอาละครับและแน่นอนนะครับทั้งสองท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ต้องตกรอบในภารกิจนี้เสียใจด้วยครับพวกคุณทั้งคู่ทำดีแล้วแต่ยังดีไม่พอสำหรับ อัจฉริยะข้ามคืน เชิญครับ
รหัสลับครั้งนี้กรมกสิกรตอนต้นเดือนวิธีถอดก็คือต้องตีความให้ได้ว่าต้องหาตอนต้นเดือนก็คือตัวอักษรที่ขึ้นต้นชื่อเดือนซึ่งจะอยู่ในกรมกสิกรนั่นก็คือการะซึ่งก็คือคำขึ้นต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดมกะเดือนมกราคมเดือนที่หนึ่งสิเดือนสิงหาคมเดือนที่แปดและกรกฎาคมเดือนที่เจ็ด ดังนั้นรหัสเปิดเซฟเลขสี่ตัวในครั้งนี้ก็คือเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด และแล้วเราก็ได้สองคนสุดท้ายที่จะเข้าไปพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทและได้เป็นอัจฉริยะข้ามคืนระหว่างนายแพทย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญยฤทธิ์ปัญญาพิญโยผลผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสุขาภิบาลหนุ่มแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลกับพิสุทธิ์ทองสวัสดิ์แชมป์ดูหนังมาราธอนปีล่าสุดสถิติดูหนัง ยี่สิบสี่ เรื่อง ห้าสิบห้า ชั่วโมง ใครจะเป็นอัจฉริยะข้ามคืนผู้พิชิตล้านที่ สามสิบห้า ช่วงหน้าติดตาม
สินเชื่อบุคคล เค ที ซี Cash เนสกาแฟคาปูชิโน่ฟองครีมนุ่มละมุนบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์บัตรเครดิต เค ที ซี กลุ่มออโต้ Forever Rewards รายการสะสมคะแนนผ่านบัตรเครดิต เค ที ซี สนับสนุนโดยมาม่าต้มยำกุ้ง บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์ เค ที ซี Million สินเชื่อสำหรับบุคคลที่เป็นเจ้าของกิจการ
หลังจากร่วมลุ้นร่วมเชียร์พวกเขาอย่างเต็มที่นะครับในที่สุดอีกอึดใจเดียวต่อจากนี้ไปเราจะได้รู้กันนะครับว่าใครจะสามารถฝ่าภารกิจสุดท้ายล้านที่สามสิบห้านี้ไปได้ระหว่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญยฤทธิ์ปัญญาพิญโยผลผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสุขาภิบาลแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลเจ้าของและผู้นำโครงการวิเคราะห์สารก่อมะเร็งในน้ำประปาผู้สามารถเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปีและคุณพิสุทธิ์ทองสวัสดิ์แชมป์ดูหนังมาราธอนปีล่าสุดสถิติดูหนัง ยี่สิบสี่ เรื่องติดต่อกัน ห้าสิบห้า ชั่วโมง สิบเก้า นาที สิบสาม วินาทีและแชมป์ยิงปืนระดับอุดมศึกษาผู้ผ่านการอบรมยิงป้องกันจุดสามแปดได้คะแนนหนึ่งร้อยเต็มและนี่คือล้านที่สามสิบห้าครับ เอาละครับมาถึงภารกิจสุดท้ายทั้งสองท่านนี้ถือว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาเต็มที่นะครับและในภารกิจต่างๆนี้ก็ถือว่าช่วยกันด้วยนะครับในภารกิจที่สองถามสั้นๆตรงนี้มายืนอยู่ตรงนี้ดรเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
เหนื่อยครับ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มาตรงนี้แล้วครับ
คุณพิสุทธิ์ล่ะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็เหนื่อยครับ แต่ก็ทำให้เราเห็นคนที่มาต่อสู้แข่งขันด้วยกัน ในบางครั้งก็อาจจะมีน้ำใจเหมือนกันครับ
ผู้ที่ชนะได้เป็นอัจฉริยะข้ามคืนได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยสินเชื่อบุคคล เค ที ซี Cash และนี่คือล้านที่สามสิบห้าจากสินเชื่อบุคคล เค ที ซี Cash ครับ มานะครับ ก่อนที่จะเป็นพระราชวังพญาไทในสมัยแรก สถานที่นี้ถูกใช้เป็นสถานที่ทดลองปลูกพันธุ์พืชและประทับพักผ่อน ในรัชกาลที่ห้า โดยโรงเรือนหลังแรกที่สร้างณที่นี้ คือโรงนา ที่มีชื่อว่า โรงนาหลวง คลองพญาไท เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่นี่ ก็ได้กลายเป็นวังพญาไท ที่ประทับของ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี ดังจะเห็นอักษรพระนามาภิไธยสผ ซึ่งย่อมาจาก ยังนิ่งอยู่นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี